สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้พามาดูเจ้าแมวครับ เจ้าแมว cat 320ครับ New Gen ครับ New Gen ครับ นี่ครับ รถรอครับ ที่เด็ดเสี่ยพีทครับผม นี่ครับ บายสติกเกอร์หน้าคนตัดลายครับ นี่ครับ นี่ครับ กับงาน clearing ครับ clearing จะขยายถนนครับ หนึ่งช่องทางจราจร สวัสดีครับ สวัสดี นี่ครับ สวัสดีคนเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการไลค์ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ แชร์กันเยอะๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนเข้ามาติดตามครับผม คอมเมนต์ขึ้นมาครับ นี่ครับ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา แชร์ครับ แชร์ แชร์กันเยอะๆครับ นี่ครับ เสี่ยพีทครับ เสี่ยพีทแชร์หน่อยนะ เสี่ยพีท นี่ครับ ดันหน่อย ดันหน่อยครับ นี่ ครับ สภาพสั่นประการใดก็ขออภัยครับ ไม่ได้ไม้กันสั่นมาครับ มาแบบด่วนๆครับด่วนๆสาวก็เยอะครับ นี่เส้นนี้เว้ยสาวเยอะ นี่ครับ ระวังด้วยครับ ระวังการ ใช้รถใช้ถนนครับ มีเครื่องจักรทำงานอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ สวัสดีครับ คุณ โกศลครับ โกศล โกศล ถ้าอ่านผิดพลาดก็ขออภัยครับนี่ฝากไลค์ด้วย ฝากแชร์ด้วยครับ ฝากแชร์ด้วย นี่ครับ นี่ครับ รถหล่อครับ จัดจ้านในย่านยโสธรครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะทำอะไรอีกนี่ นี่ครับ โอ้ โอ้ ขออภัยครับ ขออภัย เน็ตหลุดครับ เน็ตหลุด ขออภัยครับ เน็ตหลุดครับ นี่ครับ มาต่อครับ มาต่อ นี่ครับ ผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังครับผม นี่ครับ อันตรายครับ อันตราย นี่ครับ สามชาครับสุดยอดเลย นี่ครับ ดูครับการทำงาน นี่ครับ อยู่กับแคทครับ320ครับ นิกเก้นก็ น้ำหนักตัว ก็อยู่ที่22 ตันครับ โมกี้ก็ 1.2 ลูกบาศก์เมตรครับหรือ 1.2 คิว ครับนี่ครับจัดเต็มครับ จัดเต็มจัดเต็ม นี่ครับ ตรวจจ้านในย่านนี้ครับ มีคันเดียวผมท้าเลยครับในยโสมีคันเดียวครับที่แต่งแบบนี้ ถ้าใครหาได้ เอามาให้ผมดูหน่อย มีคันเดียวครับที่แต่งแบบนี้ในยโสธร เท่านั้นครับ นี่ครับ ทีเด็ดครับทีเด็ด ดูครับโอ้บุญ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ฝากไลค์ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ นี่ครับ ไม่มีรอยแล้วครับนี่ ยอดสุดยอดรักษารถได้นะ เอามาทำงานในเมืองเท่านั้นครับ ตีป่าขึ้นทางใหม่ ห้ามเอาไปเด็ดขาดครับ เพราะเขาหวงรถมากเจ้าของรถเขา หวงรถมากครับเนี่ย นี่ดูภายหลังนะ คิดแอนพีครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะ เคลียร์ลิงหญ้าออกก่อนครับเนี่ยพวกเศษมุงเศษไม้ออกไปก่อน เดี๋ยวจะมา เอาร่องน้ำปูนออกก่อนครับ เพราะอยากจะขึ้นดิน นี่ครับ ถ้า ภาพสั่นประการใดก็ขออภัยครับขออภัย ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ยอดเลยครับ ไม่มีโหลดเลยครับ สุดยอดสุดยอด ขนาดน้ำหนักตัวขนาดนี้นะ เวลายืด อาร์มไปสุดนี่กระดกเลยครับนี่กระดกเลย นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับ ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับผมนี่ คอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามา จะบอกเลยครับว่ารถบ้านนี้สุดทุกคันครับ ยันเกรดเดอร์ครับ ไม่ใช่ยันแค่เกรดเดอร์นะครับยันรถบดก็ยังแต่งครับ นี่ครับรูปลักษณ์หัวเก๋งนี่สวยครับนี่ ออกแบบมาได้สวยมากเลย สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เจ้าของรถคันนี้นะ โอ้แรง เจ้าของรถคันนี้เนี่ยไปได้แชมป์มาแล้วนะ ปีที่แล้วครับ ประมาณปีที่แล้ว ได้ไปถึงญี่ปุ่นครับจะบอกไว้ให้ สุดแค่ไหน ก็ มาดูนะ หรือเข้าไปติดตามใน Facebook เสี่ยพีทได้ครับเนี่ยครับเสี่ยพีท หรือ ไปติดตามได้ ชื่อ Facebook ก็ พิษการโยธาครับ นี่ครับคอมเมนต์มาครับผมคอมเมนต์มาสวัสดีครับคนเข้ามาติดตามรับชมครับผม นี่ครับ นี่ครับ ได้ถึงแชมป์ประเทศไทยเลยนะ น่าจะแชมป์ประเทศไทยหรือเปล่านะผมก็ ไม่ได้ คุยกันมากครับนี่ ผมบอกไว้เลย นี่ครับตาช่างนี่ของตาช่างดูดำๆนุ่นเห็นไหมครับนี่ดำๆนี่ก็มีตาช่างในตัวครับนี่ วัดน้ำหนักได้เลย ผมเชื่อว่ามีค่ายเดียวที่ทำก่อนเพื่อน นะ แคทเขาดีจริงครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับผม นี่ แต่ว่าเล่นสายไฟอีกแล้วนะ อย่า ถ้าจอดแบบนี้นี่ ไม่น่าจะเหลือ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิด มาถอยมา จะกลับแล้ว จะกลับแล้วครับนี่ เสียงเดินนี่ สุดยอดเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับเดินตุ๊บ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 เลยครับนี่ ครับปกสายไฟไว้ก่อนครับนี่ โดน มือโดนฟันขาครับ นั่น โอ้เอาเท่านี้ก็เอาผมก็นึกว่ากลับไปแล้ว เอาต่อให้ถอยเอา ใหญ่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 สุดยอดสุดยอด เดินเลยครับได้ยินแต่เสียงแดกนะ นิ่มมากเลยครับนิ่มจริง ขนาดผมอยู่ใกล้ๆนี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยครับนิ่มจริง ยอมรับเลยนิ่มนิ่มสุดๆเลยครับ ยอดมากเลยครับนิ่มจริงครับ นี่ครับ รอผมไม่เดินกลับไปกลับมานะโอ้คนขับแมคโครนี่เดี๋ยว เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะพามาดูครับ เดี๋ยวจะ งัดปูนให้ดูครับนี่ ปูนข้างล่างนี่ จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน วันหน้านะ เจอแน่นอนเท่านี้ก็จะออกเลยนี่ ดูครับนี่ ใหญ่ไม่ใหญ่มาดูเอาโอ้ โคตรใหญ่ สบายครับคนขับแอร์เย็นเพลงเพราะครับ ดู ทำงานคล่องมากเลยครับเนี่ย ดูโอ้ ออกไปเลยครับเนี่ย นี่ครับก็ เดี๋ยวจะดูครับจะขุดออกหรือเปล่า เบรก เอาออกหรือเปล่าเดี๋ยวเอามาดูครับ นี่ครับฝากไลค์ฝากแชร์ครับกดไลค์ครับเข้ามาดูกันเยอะๆครับผม เป็นกำลังใจให้วัยรุ่นทุนน้อยครับ เราจะพามาชม เรื่อยๆครับ แทบจะทุกวันนะ เดี๋ยวได้เจอกัน นี่ก็บอกใหญ่ใหญ่ครับก็บอกสุดยอดเลย นี่ครับ น่าจะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ น่าจะประมาณนี้ละ จอดแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับ มาดูครับเนี่ย โดดสายไฟขาด นี่ <laughs> โดดสายไฟขาด เมื่อกี้ใหญ่มากเลยครับ ดูครับ โคตรใหญ่เลยครับ ใหญ่มากใหญ่มาก ไป เดินมา ขา ซีเรียส